สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับวันนี้วันที่ 10 มกราคม 2566 ครับ วันนี้ผมได้กลับมาที่แปลงของคุณลุงวุฒิ หรือแปลงของพี่พิมพ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องพริก หอมสุพรรณหรือพริกหอมปทุมนะครับ ซึ่ง สองสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับและผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยได้มาติดตามตอนที่ 2 กับแปลง พริกใหม่ของคุณลุงนะฮะ ประมาณ 6,400 ต้น ซึ่งตรงนี้เรากำลังมาติดตามในผลงานการใช้ MAX4 ในสูตรของ MAX4 กับพริกหอมสุพรรณหรือหอมปทุมซึ่งทำให้เรา ได้ทราบขั้นตอนการเจริญเติบโตเป็นระยะระยะระยะนะครับซึ่งจะมี ผลดีเติบโตดีอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามดูผลงานกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แปลงนี้เป็นตอนที่ 2ปลูกพริกประมาณ 6,400 ต้นนะครับ แล้วก็มาปลูกเพิ่มอีกก็ราวๆ ตก 7,000 ต้น ขณะนี้อยู่ประมาณ เดือนครึ่งโดยประมาณ นะครับในอายุของพริกซึ่งผมได้รับ อนุญาตจากคุณลุงวุฒิและป้าพิมพ์นะครับให้มาติดตามขั้นตอนหรือมาดูผลงานการเจริญเติบโตของการใช้ MAX4 ในพริก ในตอนที่ 2กับพริกแปลงใหม่ของท่านนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นว่าการเจริญเติบโตนะฮะแล้วก็ การแตกแขนงการแตก ทรงพุ่มนะครับ ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็ใบใหญ่ ก็เหมือนใบกะเพราใบ โหระพากันนะครับซึ่งวันนี้ ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าการใช้ MAX4 นะครับ กับ พริก หอมสุพรรณ นั้นได้ผล ดีประการใดก็มาติดตามกันนะครับผมก็พยายามจะ โพสต์ให้เห็น ว่าใบเขาใหญ่ และงาม นะครับใบเหมือนช้อนเลยนะครับถ้าท่านเห็นเหมือนช้อนเลยจริงๆ ใบใหญ่เหมือนใบโหระพาเลยนะครับ ต้น ทรงพุ่มแข็งแรงดีครับ แล้วก็เริ่มติดดอกแล้วด้วยนะครับ เริ่มมีดอกให้เห็น มีเม็ดพริกให้เห็น นะครับนี่ก็คือประมาณเดือนครึ่งโดยประมาณ เห็นไหมฮะ ต้นสะอาดนะครับใบค่อนข้างจะ สมบูรณ์ใบใหญ่ครับ ใบสมบูรณ์และใบใหญ่ดีมากซึ่งผม พยายามจะมาติดตามดูขั้นตอนต่างๆ ของเรานะครับว่าการใช้ชุดสามสหายในการลาดรถ ทุก15วันนะครับ ในการที่ ใช้ชุดสามสหายฉีดพ่นทุก15วัน พริก เป็นยังไงทรงพุ่มเป็นยังไงแข็งแรงดีไหม มีดอกจริงไหม เนี่ยครับท่านผู้ชมเริ่มติดดอกแล้ว นะครับใบใหญ่ไหมเนี่ย ใบเหมือนโหระพาไหม ใบใหญ่เป็นช้อนเลยครับท่านผู้ชม ยอดแตกแขนง ดีมาก ซึ่งตรงนี้เป็นเหตุผลว่าเราทำไม ต้องมาติดตามผลงานของ MAX4 นะครับ ดูนะครับ นี่ต้นเดียวนะครับแต่การแตก ทรงพุ่มแขนง เป็นไงครับ แตกดีมากครับ ทรงพุ่มดีมาก แหวกกันให้ดูเลยนะครับ สวยงามครับสวยงาม ใบเป็นช้อน นี่ครับ ใบใหญ่มาก ดูแล้ว ไม่คิดว่าจะเป็นหอมสุพรรณนะครับ ดูการแตก แขนงทรงพุ่มครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเที่ยวนี้ผมมา กับเที่ยวแรก มาถ่ายช่วงประมาณ 14-15 วัน แต่วันนี้ เห็นนะครับ การแตกทรงพุ่มแขนงขึ้นมา แตกดีมากครับ ต้นสมบูรณ์มากเลยออกมา4ต้น4กิ่ง ต้นหนึ่งออกประมาณ 3-4 กิ่ง โอ้โหท่านผู้ชม เนี่ยครับผมรดน้ำไปเมื่อกี้นี้นะครับ สักครู่ก่อนที่ผมจะมา คุณลุงก็ ไม่มีเวลากันเลยช่วงนี้ก็เก็บพริกด้วย ก็อุตส่าห์มาตัดหญ้าให้นะครับเพื่อจะให้สะดวกในการถ่ายทำ รดน้ำให้เมื่อเช้า ก็ต้องรีบไปเลี้ยงหลาน ดูแล หลานอีกไม่มีคนดูแลเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงงานเก็บพริกกันทั้งนั้นเลย ตอนนี้กำลังไล่เก็บพริก แปลงเก่าอยู่นะครับ นะฮะจะเห็นเลยนะครับว่า ต้นสูงมาก ใหญ่สมบูรณ์ดีเกือบทุกต้นเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยพยายามโค้ดให้เห็น ผมก็เดินถ่ายทำให้เนี่ย เพื่อเป็นการเก็บประวัติ การทำงานของเรา เนี่ยบางต้นมี ประมาณเดือนครึ่งครับมีเม็ดแล้วครับเนี่ย มีเม็ดพริกแล้วเริ่มดกแล้วฮะเม็ดโทน นะฮะพอมีเม็ดโทนเสร็จมี2เม็ด3เม็ดตามมา นี่คือเหตุผลว่าการใช้ชุดสามสหาย ช่วยในการเดิน โครงสร้างระบบรากทางดินแม้แต่ดินเราไม่สู้ดีนะ แต่เมื่อ เราปลูกแล้วเราก็ต้องการให้ได้ผลประโยชน์ ที่ดีใช่ไหมครับ เราจึงมีความจำเป็นเหลือเกินที่ ต้องใช้ชุดสามสหายในการเดินราก เดินโครงสร้างเดินระบบ ให้กับต้นพริกของเรา นะครับ นั่นก็จะเห็นว่า แต่ละต้นละต้นนั้นโครงสร้างดีมาก นี่เดินดูการแตกนะฮะ การแตกของเขา ชัดเจนไหมครับ การแตกยอดแขนงดีมากครับท่านผู้ชม นะครับ นอกจากที่จะใช้ชุดสามสหายแล้วก็ ถ้าจะสังเกตว่าผมเนี่ย ให้เขาใช้ชุดซองของ MAX4 ซึ่งชุดซองของ MAX4 เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการ เร่งดอก เดินแขนง เดินเครือข่ายเนี่ยแขนงหรือเดินยอดเดินใบเนี่ย ให้เป็นที่ประจักษ์เลยว่า เมื่อฉีดมีการพ่นราด ชุดสามสหายทางดิน ไปเรียบร้อยทุก15วันแต่การฉีดเพื่อขยายทรงพุ่ม เดินแขนงเดินยอดเนี่ย และติดดอกเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของชุดซอง ซึ่งตรงนี้เป็นเหตุผลว่าจะเห็นทรงพุ่มที่สวยงาม เริ่มสวยงามแล้วครับ ประมาณเดือนครึ่งแล้วท่านจะเห็นว่า นะฮะ การแตกแขนงของเขาชี้ซ้ายชี้ขวานะฮะ เห็นชัดไหมครับอันนี้ นี่คือความนั้นเนี่ยเหมือนกันครับ เริ่มติดดอก นะฮะแขนงออกซ้ายขวา แตกออกมาซ้ายขวา พอแตกมาซ้ายขวามี2ใบติดดอกครับ เริ่มติดดอกทันที นี่คือความ เข้าเขาเรียก องค์ประกอบ เมื่อรากดี ระบบการเจริญเติบโตก็ดีการกินน้ำกินปุ๋ยก็ดีเป็นของธรรมดาครับ และนี่พริกแค่เดือนครึ่งเริ่มมีดอกแล้ว นะครับนี่คือความสมบูรณ์ที่ผม อยากจะมา เก็บข้อมูล ว่าการใช้ชุดสามสหาย และการใช้ชุดซอง ซึ่งยังไม่เกี่ยวกับชุดขวดที่ผมบอกว่า ไปสร้างเม็ดสร้างน้ำหนัก แค่ใช้2ตัวก่อนนะครับในช่วงนี้ ในช่วงระยะเวลานี้ มันก็จะเห็นความจริง เป็นที่ประจักษ์ นะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็จะมีเริ่มมีเม็ดแล้ว มีดอกมี โอ้ต้นนี้ครับ ดูต้นนี้สิครับ ทั้งเม็ดทั้งดอกออกเป็นพุ่มข้างบนเลยครับนี่ชัดเจนไหมครับที่ผมถ่ายเนี่ย คราวนี้ถ่ายแบบช้าๆจะๆครับ ประมาณเดือนครึ่งครับยังไม่ถึง2เดือนดีเลยนะครับ ท่านจะเห็นว่านี่คือการแตกทรงพุ่มของเขา นี่ครับ มองดูแล้ว เป็นที่ประทับใจของ ผมภูมิวีรพัฒน์เป็นอย่างมากครับ เห็นไหมครับ สุดลูกหูลูกตานู่นครับ ไปไกลมาก ก็รวมแล้วประมาณ 7,000 ต้นนะครับรวมทั้งที่ปลูกใหม่ด้วย ก็นี่เป็น คร่าวๆนะครับ ในวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องการเก็บพริกกัน นะครับ ว่าตอนนี้ทางพี่พิมพ์พี่แขกเขาเก็บพริกกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกัน ว่าเป็นยังไงยังไง นะครับ สุดยอดครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ใบเบยก็ใหญ่เหมือนเดิมครับการแตกทรงพุ่งก็ แขนงทรงพุ่งโอ้ออกสวยงาม เป็นที่ประทับใจครับ เห็นไหมครับเป็นที่ประทับใจ นะครับท่านผู้ชม ชื่นใจครับ ไม่มีเสียหายนะครับบอกตรงเที่ยวนี้ คุณลุงบอก อัตราการเสียหายนั้นน้อยมาก ไม่ถึง 1% แล้วก็ เติบโตดี แทบจะไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ จากในอดีตที่ไม่เคยใช้นี่อาจจะมีการ ซ่อมหมุนเวียนกันเยอะแยะดูนะฮะท่านผู้ชม ลูกโทนออกแล้ว เห็นลูกโทนนะครับ พอเห็นลูกโทนเสร็จก็จะเห็น เม็ดดอกชุดต่อไปนะไล่ขึ้นมาเนี่ยฮะไล่ขึ้นมาเลย นะเริ่มแล้วครับ เริ่มมา สุดยอดครับท่านผู้ชมโอ้โห เป็นที่ประทับอกประทับใจครับ กับตอนที่2ของ MAX4 แปลงพริกของคุณลุงวุฒิ พี่พิมพ์นะครับ ก็ประมาณ 7,000 ต้นแล้วนะครับตอนนี้ ตอนแรกอยู่ที่ 6,400 ตอนนี้ปลูกเพิ่มอีกก็เป็น 7,000 กว่าแล้ว ก็ เดี๋ยวไปดูแปลงพริกที่เขาลงใหม่กันนะครับมีอีกแถวหนึ่ง อีกร่องหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือแปลง ที่ลงเพิ่มเติมจาก 6,400 ต้น ลงมาอีกประมาณ หลักๆพันต้นนะครับ เพราะว่าแปลงนั้นยาวมาก ก็เป็นแปลงเท่ากับแปลงเดิม แต่มีการปลูกพริก เพิ่มใน คือต้นกล้าเหลือนะครับ ปลูกเพิ่มมาอีก เยอะแยะเลยฮะก็ ข้อมูลนี้ก็ ถ้ามองจากสายตาแล้วก็เป็นหลักๆเกือบ 2-3 พันต้นนะครับหรือหลัก 3,000 ต้นด้วยซ้ำซึ่ง เป็นแปลงใหม่ที่คุณลุง ได้บอกกับผมว่าทำการปลูก เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่แล้วก็พริกก็อยู่ประมาณ2อาทิตย์ ก็มีความเติบโตดีแข็งแรงดี นะครับเพิ่มการจากการปลูกเพิ่มมาเนี่ยก็มีการลดน้ำในชุดของสามสหายสร้างระบบรากปรับโครงสร้างดินคือสรุปว่าดินตรงนี้เป็นดินที่ไม่ดีมากนะฮะแปลงเนี้ย เป็นคันเก่า แล้วดินแย่มากๆนะครับก็เป็นดินที่ ผ่านการเพาะปลูกมาเป็นเวลาช้านานแล้วทำให้ดินมัน มับหรือเรียกว่าดินดานนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่งาม ซึ่งวันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของสามสหายของ MAX4 แล้วก็เป็นหน้าที่ของ ชุดซองเพื่อจะทำการเร่ง ยอดเร่งแขนงแตกส่งพุ่ง ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ10 วัน 15 วันลดทีถ้าดินมันไม่ดีนะครับ แล้วก็ประมาณสัก7 วันก็เราก็พ่นชุดซองเพื่อเร่งยอดเร่งแขนงแตกส่งพุ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของ2ตัวนี้ก่อนในชุดของ MAX4 ซึ่ง MAX4 จะทำหน้าที่ กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ดำเนินงานเป็นรอบวงรอบวงรอบไป เราก็ทำแบบนี้ฮะซ้ำๆๆหมดรอบก็เริ่มต้นใหม่หมดรอบก็เริ่มต้นใหม่นั่นคือเหตุผลว่าเราทำไมถึงต้องทำ พริกหอมสุพรรณหรือหอมปทุมเนี่ย ให้มีฟาร์มดก มีระบบรากที่ดีแข็งแรงดีเติบโตดีเพื่อไปส่งผลในการติดดอกออกผล นะครับ แล้วก็ ใช้ระยะเวลาอ่านสั้นๆนะครับประมาณสักเดือนครึ่งก็เริ่มติดดอกแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องมีปลูกเพิ่ม แปลงนี้ก็ผมคาดคะเนนะครับก็ไม่ต่ำกว่า 3,000 ต้นเลย ฉะนั้นที่ผมพูดว่า ปลูกเพิ่มมาจาก 6,400 นะฮะ มาปลูกมาอีกแถวหนึ่ง หรืออีกร่องหนึ่งอ่ะ3แถวรวมกันแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่า 3,000 ไม่ต่ำกว่า 3,000 ก็ตกแล้ว แปลงใหม่ของคุณลุงเนี่ย มีพริกอยู่ประมาณหมื่นต้นนะครับหลักหมื่นต้นนะครับไม่ใช่ 6,400 เหมือนตอนแรกที่ผมพูดนะครับนี่คือตอน2แล้วแล้วก็มีปลูกใหม่เพิ่มด้วยนั่นคือเหตุผลว่านี่คือปลูกพริกล็อตนี้สรุปแล้วตกหลักหมื่นต้นนะครับท่านผู้ชม นี่คือผลงานของคุณลุงกับพี่พินนะครับ ซึ่ง ตรงนี้บอกได้เลยว่าแปลงตรงเนี้ยดินไม่ดีมากเลยบอกเลยว่าดินไม่ดีดินแย่มากๆขนาดเห็นบวบอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้ MAX4 ก็จะปลูกก็ไม่ค่อยงามปลูกก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ทุกวันนี้ก็ยังเก็บบวบได้อยู่นะครับอานิสงส์จากการใช้ MAX4 นะครับก็ยังเก็บได้อยู่ นะครับท่านผู้ชมยังเก็บได้อยู่นะผมจะบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยยังเก็บได้อยู่ ไม่ใช่ว่ายังไม่เก็บไม่ได้ก็ยังเก็บอยู่นะครับบวบก็ยังถึงต้นเถาจะแก่นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะสวยงาม นะฮะบวบสวยงามกลับมาสวยงามครับ ดูว่าเริ่ม ติดขึ้นมาใหม่ เดินยอดใหม่ จากตรงนี้บอกได้เลยว่าผมมาถ่ายทีแรกเนี่ยเถาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เมื่อใช้สามสหายในการลาดรถ ปรับโครงสร้าง เดินยอดใหม่ ติดดอกใหม่ไม่กล้ารื้อครับ เพราะยังมีผลประโยชน์อยู่ยังมีความดกอยู่ ให้อยู่มีดอกท่านผู้ชมเห็นไหม มีดอก เนี่ยแตกดอกให้ใหม่ แล้วก็แถมว่าเห็นไหมฮะมีลูกแล้ว ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้วัฏจักรที่วนมาแบบนี้ แล้วก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมาประมาณนี้ นี่ท่านผู้ชม นี่คือเหตุผลว่าทำไม คุณลุงยังไม่รื้อ บวบเก่าออกเพราะว่า เวลาที่เรา ลาดรถในชุดของ MAX4 หรือสามสหายโดยใช้เรือพ่นมาเนี่ย นะครับ เขาก็จะได้รับ ใน คุณสมบัตินี้ด้วย นะครับ ในชุดของสามสหาย แล้วก็ชุดสอง ฉะนั้นมันก็เลยมีอาการของการติด นะบวบขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ลูกนี้ก็งอเพราะว่าติดตะข่าย เนี่ยลูกติดตะข่ายเลยงอเลยไม่ทิ้งดิ่ง นะครับไม่มีเวลาที่จะมา เก็บเห็นไหมครับดกไหมครับ เริ่มดก ก็ เป็นเหตุผลว่าไม่รื้อก็เพราะว่าอยากจะดูผลงาน ของ MAX4 เนี่ยดูแตกยอดใหม่ครับ บวบ ครับ เดินแขนงใหม่เดินแขนงใหม่ก็ติดใหม่อีกฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ แล้วจะให้รื้อทิ้งได้ยังไงดูสวยไหม เนี่ยทรงสวยไหมครับ เนี่ย นี่คือเหตุผลว่าขนาดฉีด ดงพริกใหม่นี้ อานิสงส์ก็จะไปได้ที่บวบด้วย นะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับนี่ ติดทุกต้นนะครับไม่มีตายเลยนะคุณลุงบอกแปลงนี้ ขนาดดินไม่ดีนะ เนี่ย ติดทุกต้นนะผมก็ส่องให้ดูเลยเนี่ยเดิน ไล่ให้ดู ครับ14 วันโดยประมาณ2 อาทิตย์ ปลูกเสร็จบดรดน้ำด้วยอะไรด้วย ก็ประมาณ2 อาทิตย์ลักษณะนี้ครับ ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงลมโยกเนี่ยก็มีส่วน ถ้าพริกยังไม่ เติบโตดีหรือรากยังไม่ติด ก็จะทำให้ใบเหลืองได้ แต่ตอนนี้ ลักษณะใบเหลืองนั้นมันก็หมดไปแล้วก็เป็น ใบเริ่มเขียวเดินยอดแล้ว ก็แสดงว่ารากติดแล้ว เมื่อเดินยอดแต่แขนงใหม่เนี่ยรากก็ติดแล้ว เนี่ยฮะเห็นไหมครับ แปลงนี้ก็ ไม่เร็วครับ นะฮะไอ้นี้สมบูรณ์ดีสมบูรณ์มากตัวนี้ หมายความว่าระบบรากดีมาก เดินยอดเดินแขนงแตกแขนงให้เห็นชัด นะครับต้นหนึ่งก็แตกเป็นสอง พอเดินแขนงแตกอีกสอง กิ่งละสองละสองละสอง ออกไปก็ทรงพุ่มก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ยท่านผู้ชมดูนะผมก็พยายามพา เดินดู แปลงใหม่ของท่านนะครับ ข้างบนผมก็เป็นล้านบวบ ค้างบวบ นะครับ สวยงามครับสวย ดูฮะ อีกประมาณ 3,000 ต้นนะฮะแปลงนี้ผมบอกได้เลยไม่ใช่ ที่ผมคาดเดาละตกอยู่ประมาณ 3,000 ต้น แน่นอนเพราะว่าแปลงมันยาวเท่ากัน นะฮะเนื้อหาสาระตรงนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วคุณลุงปลูกเพิ่มใหม่ เพื่อจะเก็บพริก หอมสุพรรณหรือหอมปทุมเนี่ย ก็คงประมาณ อีกสัก เดือนครึ่งก็เริ่มจะได้เก็บมีดแรกแล้ว พริกก็อยู่ประมาณ2 เดือน 2 เดือนครึ่งนี่ก็ เป็นอะไรที่ต้องเก็บแล้วนี่ผมก็ โค้ดให้เห็นนะครับว่าอีกยาวไกลไกลมาก มองไปฮะอีกลึกๆๆๆนู่น เพราะมัน ตรงนี้มัน4 เส้นนะครับ ยาวร่องหนึ่งเนี่ย4 เส้น ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปดู พี่พิมพ์กับพี่แขกเขาเก็บพริก ร่องเดิมนะฮะที่เราเคยถ่ายทำในคราวที่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงไปดูครับ ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่า เป็นจุดเริ่มต้นของแปลงใหม่ ก็มีเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับ